เอ้าสวัสดีครับ
อ่า
นะเกือบจะลืมกันไปแล้วนะฮะ นะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยเราได้ พาคุณผู้ฟังไปดูแล้วก็ท่องเที่ยวโดยการฟังไปแล้ววันนี้เราจะมาแนะนำหนึ่งสถานที่ที่ใครหลายๆคนของคนปัตตานีเนี่ยรู้จักกันครับ
นะ แต่
โดยเฉพาะบรรดาแฟนคลับของออโต้ทั้งหลายครับ
ครับแล้วก็หลายๆคน
เด็กแว้นเด็กไม่แว้นเด็กแนวเด็กไม่แนวมาได้หมดครับ นั่นก็คือร้านน้ำชานะฮะต้องขอบอกแล้วตอนนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่3แล้วเป็นเจน3นะตั้งแต่คุณปู่คุณพ่อจนถึงผมเป็นรุ่นที่3ครับ
อืม นะครับ
30 ปีการันตีได้ว่า
อันดับ ตอนแรกเป็นอันดับหนึ่งนะแต่ตอนนี้เป็นอันดับสองแล้วอันดับหนึ่งก็จะเป็นชามะนาวครับแต่ว่าวันนี้ไม่ได้กินวันนี้ไม่มีมะนาว
นะครับวันนี้มะนาวหมดนะฮะแต่ไม่ต้องกลัวครับวันหน้ามามีแน่นอนครับ
<laughs> อ่ะ ครับส่วนนั่นเป็นพวกเครื่องดื่มนะครับมีทั้งร้อนทั้งเย็นแล้วก็ส่วนเป็นอาหารเขาเรียกว่าอะไรนะขนมกินเล่น
กินเล่น
มีอะไรบ้าง
มีก็จะเป็นขนมโบราณต่างๆนะฮะ
นะ
อันนี้รู้จักไหมครับอันนี้คืออะไร
ไม่รู้จักครับ
นะครับขนมโบราณ
<laughs> เขาเขียนว่าขนมอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยคกน้ำเผา
ขนมน้ำผึ้งข้าวนะฮะ
<laughs>
นะครับ ก็จะมีขนมไข่
ไข่ไข่หง
ช้าง ไข่หงไข่ช้างนะครับ ที่หลายๆคนก็รู้จักเป็นอย่างดีนะครับกินกันตั้งแต่เด็กยันโตโตยันแก่แก่ยันแล้วก็เด็กอีกทีหนึ่งนะครับ
รู้หรือเปล่าว่าทำไมเขาถึงเรียกไข่ช้าง
หน้าหลายคนไม่ทราบใช่ไหมครับ
น่า มันเพราะอะไรครับพี่
เพราะมันมีงาครับ
มีงา อ๋อ
ก็ช้างก็
ถ้างั้นนี่ก็ทำมาจากช้างเหมือนกันดิเพราะมันมีงา <laughs> โอเคครับ และนี่ก็คือเมนูหลักๆในร้านนะครับแล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นเวลาทำการนั่นก็คือเวลาเปิดปิดร้านนั่นเอง
6 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมงเย็นทุกวันครับ
นะ
แล้วก็หนึ่งอย่างที่คนที่จะมากินที่นี่จะได้รับไปเลยเต็มๆ
ได้ คือ
คือบรรยากาศของแนว
กวนตีน
นะ ตกแต่งร้านแล้วก็ความสบายใจที่ได้นั่งไปปุ๊บแล้วก็ดูวิวทิวทัศน์ของย่านเมืองเก่าไปนะครับ
<laughs> อาจจะมีแบบว่ากลับไปอีกอย่างก็คือหมั่นไส้คนขาย
หมั่นไส้นะเพราะ
<laughs>
นะที่คุณคนนี้เข้ามากินจะได้ไปอีกหนึ่งอย่างที่คุณจะต้องได้แน่นอนด้วยนะครับก็คือเสียงเพลงเพราะที่นี่เราเปิดเพลงทุกวันนะครับ
เปิดเพลงเอง
จากวิทยุครับทุกวัน
น่าอยากจะ present มากเลยวิทยุแบบว่า
โบราณนะ
แบบแนว
ทุกอย่างจะออกแนววินเทจหมดเลย
คือในนี้ใช่แนววินเทจมากเลยนะวิทยุแบบว่าไฮโซมากนะ
ครับ
วิทยุบ้านผม ที่เคยเห็นต้องเปิดแล้วก็เล่นเสียงถึงจะได้ยินแต่ที่นี่เปิดเสียบปลั๊กเปิดวิทยุแล้วต้องกด
นะครับ เสียบปลั๊ก
play ด้วย
นะครับไม่งั้นไม่เล่นนะฮะ
สุดยอดไม่งั้นไม่ได้ยิน
นะครับรับรองได้ว่าจะทำให้ใครหลายคนเนี่ยสบายใจแน่นอนครับเมื่อมาร้านของออโต้ฮะ
แล้วอย่าคิดว่าร้านของพี่โอโต้นี้นะครับว่าเป็นแนววินเทจแล้วจะ บรรยากาศหรือว่าความ ในร้านหรือ ว่าบรรยากาศในร้านนี้จะวินเทจตามไปด้วยนะนั่นยังมี wireless ด้วยนะครับ wireless
นะครับไวเลส
นะ จะบอก
อันแน่ว่าไปแล้ว อย่าบอกใครนะว่าลูกค้าที่มาที่นี่เล่นฟรีทุกท่านครับ
ครับผม
ออโต้ไม่คิดตังค์นะฮะ
นะครับ
ขอแค่เข้ามานั่งในร้านพี่ wireless เบอร์อะไรครับเอาไปเต็มๆครับ
นะครับไฮโซครับไฮโซหรือว่าคนที่ดู
ไฮโซนะฮะ
YouTube นี้หรือว่าคลิปนี้อยู่นะครับ สามารถเอา pass wireless ไปเข้าได้เลยนะครับ pass อะไรครับพี่
อย่าบอกใครนะครับ
ครับ
แต่ต้องมาเล่นที่ร้านใช่ไหม
นอนนะ
นะครับ
ไม่ดีนะ อ่ะสุดท้ายแล้วเราจะ จบรายการแล้วนะครับ เราจะให้พี่โอโต้ฝากไว้3คำ เน้นๆ
คุณต้องลอง